ที่อื่นก่อน ไม่มีที่นี่นะคะลูกค้า
ที่นี่ยังไม่มีที่นี่ไม่มีนะคะ
ถูกต้องแม่สนามอารมณ์ลูกค้ามากช่วงนี้
อ่ะ มาค่ะ
โอ้ยอ่ะยีนชายแม่ยีนชายมีใครอยากได้ยีนชายราคาประหยัด
เอ็น ยี่สิบเก้า บี รหัสว้าว
เฮ้ย Uniqlo ใช่ไหมเออ
นี่อันนี้ของ Uniqlo ถูกต้อง
ลูกค้ายีนชายเกรด B จ้ะ
นี่
พี่สาวใครอยากได้ยีนชายแบบแม่ไปขายถูกๆตัวละร้อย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 ร้อยทั้งร้านได้ร้อยหนึ่งแปดสิบบาทได้หมด
Uniqlo ใช่ ปกติงานชายเราส่วนใหญ่มันจะราคาค่อนข้างสูงลูกค้าใครที่อยากได้งานที่แบบว่าราคาไปต่อได้
ถูกค่ะ เออ
ราคาดีแม่เล่นรหัสนี้ได้เลยนะ
โทนสีเข้มอยู่นะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องบอกแบบนี้
เออ โทนเข้มนะโทนเข้มอ่ะโอเคนะคะโทนเข้มเลยราคาเท่าไหร่ตัวนี้ เท่าแพนด้าเลยเท่าแพนด้าให้เลยพี่สาวเท่าแพนด้าให้เลยนะคะหมดนี่ก็น่าจะประมาณ
ใช่ ราคาเท่าแพนด้า ยกยาก เอ้าล่วง
เจ็ดสิบตัวได้ไหมประมาณนั้นอ่ะหกหกสิบกว่าเจ็ดสิบตัวแล้วกันพี่หนูตีให้ประมาณนี้เพราะว่าเอวออกค่อนข้างใหญ่นะ
ใช่
เฮ้ยเออเอวแบบสามสองสามสี่อ่ะพี่เออออกมาหลายตัวแล้วนะเอวไม่ใช่เอวจิ๋วเลยพี่จ๋า
เนี่ย ไซส์ดีไซส์ดี ว้าย มันจะล่วง
เอวจิ๋วก็มีติดแหละแต่ว่าที่หยิบหยิบขึ้นมาก็ใหญ่ทั้งนั้นแล้วก็ไปลุ้นแบรนด์ได้
อ่ะนี่
ไปลุ้นเอาแบรนด์ได้
เพย์บอยขายพลอย
อ่าเพลย์บอย Uniqlo ออกไปแล้วนะเพลย์บอยเนี่ยอาจจะมีแบรนด์แบรนด์หลุดให้แม่ๆได้ทำราคาเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็พวกงานแฟชั่นพี่สาวแปดสิบร้อยหนึ่งได้เลย
เนี่ย ค่ะ
ราคายกลูก สองพันสองร้อย เดี๋ยวรีวิวหนูส่งฟรีให้ด้วยแม่ขาใครที่
จ้าอู้คุ้มเลย
อยากได้งานยีนชายนะตอนนี้ นะคะตุนตัวนี้เก็บไว้ได้เลยจ้ะไม่มีแล้วเบอร์อื่นตอนนี้นะนอกจากนั้นคือเป็นงานญี่ปุ่นราคาแรงเลยพี่
ค่ะ
ญี่ปุ่นจะเริ่มสตาร์ทที่ หมื่นหกพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
ลูกละ สองหมื่น ก็มีแม่ไปไม่ไหวหรอก เราไม่ได้ขายกันขนาดนั้นเอาลงตลาดเอาแบบ แถวแถวนี้พอ
จ้า
ร้อยแปดสิบประมาณนี้ เอาลูกนี้ไปเดี๋ยวให้น้องเซนขึ้นรหัสเลยนะ
โอ้ย
เควินไฮเออ
ไซส์ดีอ่ะ
slim slim
งาน
ขาก็บอกขา
ใช่
ขากระบอกเล็กใหญ่ขาเดฟมีติดนะแม่นะอุ๊ย
สีแบบสีเข้มสีเฟดสีดำ
ว่าบาปนะแม่ ที่จีนเขาใส่เดฟ และตอนเนี้ย คอทิสก็คือโหลดต่ำเดฟโหลดต่ำนะคะเดฟโหลดต่ำนะแม่เทรนตอนนี้กำลังมาเดฟนะ
โหลดต่ำเออ มาจริง มาจอ
อา อาจี
มาจอ
น้องคอทิสนะคะเออแม่แม่เกาหลีบงใหม่ตอนนี้นำเทรนมาเป็นเวแบบ จีนโหลดต่ำ เผื่อเผื่อแม่ขายได้อุ้ยพี่วิภาพรบอกโอนครบสามรายการแล้วค่ะ
อุ๊ ขอบคุณมากค่ะ
น่ารักที่สุด
คนดีสี่สบายออเดอร์
ลูกค้า แม่ถ้าเกิดแบบใครโอนยอดครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแม่อาจจะแบบ ถ้าทันวันนี้หนูอาจจะส่งให้เลยไงที่บ่อกอาจจะแบบเปเปยอดไว้ก่อนเลยเปเปยอดไว้ก่อนได้เลยนะแม่นะถ้าเกิดแบบวันนี้เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวหนูพยายามเคลียร์ของออกไงแม่เคลียร์ของออกเพราะว่าเดี๋ยวตู้จะมาเพิ่มเนาะนะคะพี่ๆจะได้ของไวขึ้นหนูอาจจะส่งของเลยเพื่อความรวดเร็ว
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าโอเคไหมแม่
นี่
ผ่านนี้นะผ่านนี้นะลูกค้า
โอเคนะ อ่ะไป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 
เออ ใครจะเอาลูกรีวิวกอไก่สองเก้าจ้ะตัวนี้กระสอบยีนชาย สองพันสองร้อย ส่งฟรีแม่นะคะมีใครจะรับไหมเนี่ย